เย้มาแล้วว่าใบจริงสวยกว่าในรูปอีกอะ ไหนดูแค่นี้ก่อนนะ นี่ ขอแตะใบก่อน ตอนแรกผมก็กลัวว่าจะเสียใบอะ ดูดิ ผมชอบตรงที่ว่าเขาไล่เฉดสีจากด้านล่างนะครับ นะ มันมีหลายสีมาก บอกสีไม่ถูกเลยคือแบบ หลายสีอะ ลูกไม้ไม่มีชื่อ นะครับ ลูกไม้ไม่มีชื่อ ไม่อยู่กับไก่ เดี๋ยวไก่ปั้นเอง ปั้นเองทำเอง ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้มันน่าจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าผิดพันธุกรรมนะ ปลายใบอ่ะ มันน่าจะมีปัญหา แต่แต่เรื่องของเรื่องคือผมชอบสีสันไง เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ นี่คือด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้วันแรกนะครับ ผมบันทึกภาพไว้ก่อน นี่ เห็นไหม หัวเขานิดนึงประมาณสักเท่านิ้วก้อย นะ ใหญ่กว่านิ้วก้อยผมหนึ่งแล้วก็ รากก็จะเป็นแบบนี้ เขาตักรากมาหมดนะ แล้วก็ ผมเอา น้ำ ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็น้ำยากันเชื้อรานะครับ ที่ผมใช้ประจำนั่นแหละ ก็ละลายใส่อย่างละหยดสองหยด อันนี้ก็ยังอยู่ในแก้วอยู่ ถือว่าเป็นต้นอบ ต้นนี้คือ ได้ข้อมูลมาแล้วว่าตัวนี้คือ มันเป็นลูกไม้เหมือนกัน แล้วก็สีมันก็จะ ด่างๆเลอะๆเขาเรียกว่าด่าง เจ้าของบอกด่างเลอะๆแบบนี้แหละนะ อันนี้สำหรับเจ้าบอนสี ด่างเลอะๆไม่มีชื่อเป็นลูกไม้ ก็สิ่งแรกที่ทำตอนนี้ยังไม่มีเวลาก็คือผมจับแช่น้ำไว้ก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือว่าผิด แต่ก็ เหมือนไม่แน่ใจว่าเคยเห็น เออมีใครทำหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นพวกเบอร์เบอร์มาร์กอะไรอย่างเงี้ย แต่ตระกูลดอนตระกูลบอนมันชอบน้ำอยู่แล้ว ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหา นะ ก็มาเก็บภาพไว้กับเพื่อนๆก่อน อันนี้อยู่ในกระปุกอยู่ นี่รูปนี้ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเก็บข้อมูลไว้ก่อน ก่อนไปให้ดูภาพ นี่ ผมใครจะชอบไม่ชอบไม่รู้นะ แต่ผมแบบ ผมชอบสีเขาอะ มันเหมือนงานศิลปะ เหมือน เหมือนนักศิลปะมาเอาป้าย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 พู่กันมาสะบัดสะบัดสะบัดอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์เฉลิมชัยมาสะบัดพู่กันใส่อะไรประมาณนี้แหละครับ หลังจากที่เรา แช่น้ำนะครับบอนสีแล้วนะ เดี๋ยวเอาออกจากถังมาให้ดู นี่ นี่เป็นบอนสีเนาะ หลังจากที่เราได้หัวมาไม่มีรากครับแล้วก็ ผมก็แช่ไว้ประมาณสิบวันครับ รากที่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า นี่นะครับ สิบวัน ก็ได้มาประมาณนี้ นะฮะไม่เก่งพอถ้าเก่งพอนี่ผ่าหัวไปแล้วตอนนี้ยังไม่เก่งพอเดี๋ยวขอปลูก ให้หัวมันใหญ่กว่านี้ก่อนจะได้หลายๆชิ้นหน่อยนะสำหรับเจ้าบอนสีลูกไม้ที่ไม่มีชื่อ นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพเก่าแทรกให้ดูว่าคือผมชอบสีใบเขานะครับแต่ว่าใบใหม่เปิดออกมาก็เออมีมีมีความคล้ายคลึงพอสมควร นะฮะมาเขาก็จะมีความคล้ายคลึงพอสมควรก็เดี๋ยว มาทำการปลูกกันครับดินมาดูดินครับ ดินที่ ผมจะใช้นะครับผมจะใช้เพอร์ไลท์นะครับหนึ่งส่วนนะครับอันนี้มันจะวางทับกันหน่อยเนาะแล้วก็ peat moss นะครับหนึ่งส่วน แล้วก็ดินญี่ปุ่นนะครับ ประมาณสองหยิบมือนะครับแล้วก็ เวอร์มิคูไลท์นะครับก็ประมาณครึ่งส่วนนะครับแล้วก็มีสังเกตคือจะมีปุ๋ยออสโมโคสนิดหน่อย คือที่เน้นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า ตอนนี้มันอยู่ในช่วงอนุบาลไง ผมว่าการอนุบาลนะผมเน้นเรื่องของการปลอดเชื้อเป็นหลักนะฮะก็คือเลยใช้แค่ เจ้า peat moss กับเพอร์ไลท์เป็นหลักนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ผมเอาอนุบาลมาหลายๆต้นไม่ว่าจะเป็นอ่าบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับพวก พญาจงอางแก้วหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับแล้วก็เจ้าพวกบอนกระดาษ เราจะใช้อย่างเงี้ยปลูกไปก่อนจนเขาแข็งแรงพอสมควรแล้วก็ เราค่อยเปลี่ยน นะครับ ค่อยเปลี่ยนดิน หลักๆจะไม่ได้ใช้อะไรเยอะครับเพราะว่า บางท่านอาจจะเข้าข้องใจว่าเอ๊ะใช้ดินใบกัมปูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับเราว่า สถานที่ที่เราอยู่อ่ะวัสดุปลูกมันมีอะไรบ้างนะครับก็คืออย่างผมนี่ เราอยู่ ในเมืองเนาะพวก พวกดินก้ามปูหรือวัสดุต่างๆดินดินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะหายากหน่อย นะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้หมักเองนะครับหรือว่าไปไปร้านต้นไม้ก็ใช้ได้แหละแต่ว่าเผอิญผม มีวัสดุพวกนี้อยู่นะครับดินใบกัมปูก็มีนะแต่ว่า อย่างที่บอกเน้นปลอดเชื้อตอนแรกคือถ้าต้นมันแข็งแรงแล้วอะผมจะเปลี่ยนไปใช้ดินก้ามปูนะครับแล้วก็มะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยคอกสามอย่างก็คือจบเลย นะจะใช้ประมาณนี้ส่วนอันนี้คือน้องเขาเด็กน้องเขาเด็กก็ เลยใช้แค่นี้นะครับ มาวัสดุปลูกก็คือจะเป็น มะพร้าวสับนะครับ รองก้นกระถาง อันนี้จะเป็นกระถางห้านิ้ว นะครับ เอ้ยกระถางหกนิ้ว นี่กระถางหกนิ้วนะครับ รองด้วยมะพร้าวสับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ไปเลย นี่ผมผสมเกินผมบอกแล้วสไตล์ผมเนี่ยผมจะผสมเกินตลอด แล้วก็ เอาหัวนะครับโหหัวต้องวางอย่างนี้แล้วล่ะ มันเอียงในในไอเนี้ยตอนแรก เฮ้ยมันมีหลอดมาแล้วอะ เออถ้าเพื่อนๆสังเกตภาพเก่านะจะเห็นว่า มันมีอันนี้เป็นหลอดใหม่นะส่วนใบเก่าก็ มันแตกไปแล้วอะ เออว่ะ แสดงว่าน้องเขาก็โตไวใช่ยอก ราคาค่าตัวก็ไม่ธรรมดานะ ก็เลยต้องประคบประหงมกันนิดนึง โอเคก็ รดน้ำก็เป็นการ เสร็จเรียบร้อย เนาะ น้ำก็ลดไป เสร็จแล้วก็รดน้ำเลย น้ำแห้งนิดนึง น้ำเริ่มหยดละ ถ้าหยดอย่างเงี้ยแสดงว่ายังไม่พอ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้า ตัว พริกมอสเนี่ยเขากำลังดูดน้ำอยู่ครับ เขากำลังซับน้ำอยู่ เขาจะหลดให้มันให้มันไหลผ่านแบบนี้เลยครับ บอนเขาชอบความชื้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว นี่ มาประมาณนี้ แล้วก็กระป๋องเดิมนะครับ ผมก็จะอบราก แบบต่อเนื่อง หนังสือพิมพ์เนี่ยถ้าถามว่าใส่เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้กระถางมันคอน ได้แล้วนะ เอาแบบชิวๆง่ายๆกันเลย อบต่อ นะครับ อ่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ อนุบาลบอนสีนะครับเป็นลูกไม้ไร้ชื่อ นะของเรา ก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็มาดูว่าอ่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ นะสำหรับเจ้าลูกไม้ตัวนี้นะครับเจ้าบอนสี ไร้ชื่อ นะสีมันเลอะๆไม่ค่อยมีคนเล่นหรอกเพราะว่าสีมัน ไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรนะครับมันไม่เหมือนพวกบอนดังๆที่ว่าเขาจัดระเบียบสีค่อนข้างดีมีเส้นมีสายอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเจ้าบอนสีนะครับไม่มีชื่อของเราออกมาก็ <laughs> ลาย ลายสีก็แปลกไปหรือว่ามันยังไม่กัดไม่รู้แล้วก็ใบมัน ข้างล่างมันจะดูแบบ มันงองออ่ะ มันออกไม่หมดเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันต้องรอดูก่อนเนาะมันอยู่ในตู้อย่างอย่างตัวนี้ดูดิ ใบตรงนี้มันงอไปอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่ก็ รอดแล้ว สีแปลกไปจากตอนแรกแต่ก็โอเคน้องรอดขึ้นมาได้แล้วนะฮะแล้วก็ สีก็ยังดูอยู่โอเคอยู่นะก็เดี๋ยว พอโตหน่อยก็ จะลองผ่าหัวดูดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับไก่บ้านสวน Wasanadee คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ